สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่าน ในวันนี้เราจะมาพูดคุยกันในหัวข้อที่สำคัญยิ่งสำหรับการพัฒนาตนเอง ที่จะนำพาชีวิตของเราไปสู่ความสงบสุข ไร้กังวล และเปี่ยมด้วยความเบิกบาน นั่นก็คือ ศีลห้า พื้นฐานธรรมะ สู่ชีวิตที่สงบสุข และไร้กังวล หลายครั้งที่เราพบว่าชีวิตของเราเต็มไปด้วยความวุ่นวาย ความขัดแย้ง ความทุกข์ร้อน และความไม่สบายใจต่างๆ นานา เราอาจรู้สึกว่าเรากำลังวิ่งไล่ตามบางสิ่งบางอย่างอย่างไม่หยุดหย่อน แต่กลับรู้สึกว่ายังไม่ถึงสักที หรือบางทีก็รู้สึกว่าชีวิตเต็มไปด้วยปัญหาที่ถาโถมเข้ามาไม่เว้นแต่ละวัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน ความสัมพันธ์ หรือแม้แต่เรื่องเล็กๆ น้อยๆ ในชีวิตประจำวัน ปัญหาเหล่านี้ล้วนบั่นทอนความสุข ความสงบ และทำให้จิตใจของเราห่อเหี่ยว ปัญหาที่พบบ่อยที่เรามักพบเจอในชีวิตประจำวันนั้น มีหลายรูปแบบครับ เช่น ความขัดแย้งในความสัมพันธ์ ไม่ว่าจะเป็นกับคนในครอบครัว เพื่อนร่วมงาน หรือคนรัก ความไม่เข้าใจกัน การทะเลาะเบาะแว้ง การนินทาว่าร้าย หรือการเอาเปรียบกัน ล้วนเป็นบ่อเกิดของความทุกข์ ความกังวลและความไม่สบายใจ เรามักจะกังวลเรื่องอนาคต วิตกกับอดีต หรือเครียดกับปัญหาที่เกิดขึ้นอยู่ตรงหน้า ความคิดที่ฟุ้งซ่านเหล่านี้บั่นทอนพลังงานชีวิตของเรา ทำให้เราไม่มีความสุขในปัจจุบัน ความรู้สึกผิดและละอายใจ เมื่อเราทำผิดพลาด หรือทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง เรามักจะรู้สึกไม่ดีกับตัวเอง ซึ่งความรู้สึกนี้อาจตามหลอกหลอนเราไปอีกนาน ความโลภและความต้องการที่ไม่สิ้นสุด เรามักจะปรารถนาในสิ่งที่เราไม่มี อยากได้ในสิ่งที่คนอื่นมี ทำให้เกิดการเปรียบเทียบ การอิจฉาริษยา และความไม่รู้จักพอ การเบียดเบียนผู้อื่น ไม่ว่าจะเป็นการใช้คำพูดที่รุนแรง การกระทำที่สร้างความเดือดร้อน หรือการเอาเปรียบผู้อื่น ล้วนส่งผลกระทบต่อจิตใจของเราเองและผู้อื่น การไม่ซื่อสัตย์ การหลอกลวง การโกหก หรือการไม่รักษาคำพูด ทำให้ความน่าเชื่อถือของเราลดลง และสร้างความไม่ไว้วางใจในความสัมพันธ์ เมื่อเรามองลึกลงไปถึงสาเหตุของปัญหาเหล่านี้ เราจะพบว่าหลายครั้งรากเหง้าของปัญหามักจะมาจากกิเลสตัณหาของมนุษย์เราเองค่ะ ความไม่รู้และความเข้าใจผิด บางครั้งเราทำผิดเพราะเราไม่รู้หรือไม่เข้าใจในผลของการกระทำนั้นๆ เราอาจมองเห็นเพียงผลประโยชน์ระยะสั้น โดยไม่คำนึงถึงผลเสียที่จะตามมาในระยะยาว อวิชชา คือความมืดบอดทางปัญญา ไม่เข้าใจในอริยสัจสี่ ไม่เข้าใจกฎแห่งกรรม ทำให้เรายึดติดกับสิ่งต่างๆ คิดว่าสิ่งเหล่านี้เป็นของเรา เป็นของเราอย่างแท้จริง และยึดมั่นในตัวตนของเรา ตัณหา คือความอยาก ความทะยานอยาก ในกามารมณ์ ในภพ และในวิภพ ตัณหาเหล่านี้ผลักดันให้เราทำสิ่งต่างๆ เพื่อตอบสนองความต้องการของตนเอง โดยไม่คำนึงถึงผู้อื่น โทสะ คือความโกรธ ความไม่พอใจ เมื่อสิ่งต่างๆไม่เป็นไปตามที่เราต้องการ เรามักจะเกิดโทสะ ซึ่งนำไปสู่การทะเลาะเบาะแว้ง การทำร้ายกัน และการสร้างเวรสร้างกรรม โมหะ คือความหลง ความลุ่มหลง ทำให้เราติดอยู่ในวังวนของความผิดพลาด ไม่สามารถเห็นความจริง และไม่สามารถหลุดพ้นจากความทุกข์ได้ แล้วเราจะวิธีการแก้ไขปัญหาเหล่านี้ได้อย่างไร วันนี้ดิฉันขอเสนอแนวทางที่ปฏิบัติได้จริงในชีวิตประจำวัน นั่นก็คือการน้อมนำศีลห้ามาเป็นหลักในการดำเนินชีวิตค่ะ ศีลห้าคืออะไร หลายท่านอาจคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วค่ะ ศีลห้าเป็นหลักปฏิบัติพื้นฐานทางพระพุทธศาสนา ที่กำหนดข้อห้ามในการกระทำที่เป็นอกุศลธรรม ซึ่งหากเราตั้งมั่นอยู่ในศีลห้าได้อย่างสม่ำเสมอ ชีวิตของเราจะค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ มาดูกันทีละข้อนะคะ หนึ่ง ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ เว้นจากการฆ่าสัตว์ ข้อนี้สอนให้เราละเว้นจากการเบียดเบียนชีวิตผู้อื่น ไม่ว่าด้วยกาย วาจา หรือใจ การฆ่าสัตว์ไม่ได้หมายถึงแค่การทำร้ายมนุษย์ด้วยการเท่านั้น แต่รวมถึงการเบียดเบียนสัตว์เล็กสัตว์น้อย การทำร้ายธรรมชาติ การใช้ความรุนแรง การคิดประทุษร้ายผู้อื่น การย่อท้อต่อชีวิตของตนเอง หรือการสนับสนุนให้เกิดการเบียดเบียนผู้อื่น แนวทางการปฏิบัติ เมตตาต่อสรรพสัตว์ ฝึกจิตให้มีความเมตตาต่อทุกชีวิตที่เราพบเจอ ไม่ว่าจะมนุษย์ สัตว์ หรือแม้แต่พืชผักต่างๆ หลีกเลี่ยงการบริโภคเนื้อสัตว์ หากทำได้ การลดหรืองดเว้นการบริโภคเนื้อสัตว์ เป็นการแสดงออกถึงเมตตาที่ชัดเจน ไม่เบียดเบียนทางวาจา หลีกเลี่ยงการใช้คำพูดที่หยาบคาย รุนแรง หรือถากถางผู้อื่น ไม่ใช้ความรุนแรง แก้ปัญหาด้วยสติปัญญาและเหตุผล แทนที่ก็ใช้กำลังหรือความก้าวร้าว รักษาธรรมชาติ ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม ทิ้งขยะให้ถูกที่ และส่งเสริมการใช้ทรัพยากรอย่างยั่งยืน เมื่อเราฝึกละเว้นจากการฆ่าสัตว์
กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณี งดเว้นจากการประพฤติผิดในกาม ข้อนี้หมายถึงการเว้นจากการประพฤติผิดในเรื่องของเพศสัมพันธ์ที่นำมาซึ่งความเดือดร้อน ไม่ว่าจะเป็นการมีเพศสัมพันธ์กับผู้ที่ยังไม่ถึงวัยอันควร การมีความสัมพันธ์ซ้อน การล่วงละเมิดทางเพศ การประพฤติผิดต่อคู่ครองของตนเอง การละเว้นข้อนี้คือการฝึกฝนขันติ ความอดทนอดกลั้น การรู้จักประมาณตน และการเคารพสถาบันครอบครัว ในชีวิตประจำวัน เราสามารถประยุกต์ใช้ข้อนี้ได้โดย รักษาความซื่อสัตย์ต่อคู่ครองของตนเอง การเคารพสิทธิในความสัมพันธ์ของผู้อื่น การไม่หลงไปในกิเลสตัณหาที่มากเกินไป การรู้จักควบคุมอารมณ์ทางเพศ ไม่ปล่อยให้กิเลสนำพาไปสู่ความผิดพลาด การสอนบุตรหลานให้มีความรู้ความเข้าใจเรื่องเพศที่ถูกต้อง และรู้จักปกป้องตนเอง การเคารพตนเองและให้เกียรติผู้อื่นในเรื่องความสัมพันธ์ การส่งเสริมความสัมพันธ์ในครอบครัวให้เป็นไปในทางที่สร้างสรรค์และอบอุ่น ข้อที่ สี่ มุสาวาทา เวรมณี งดเว้นจากการพูดเท็จ ข้อนี้คือการงดเว้นจากการพูดปด พูดส่อเสียด พูดคำหยาบ หรือพูดเพ้อเจ้อ การละเว้นข้อนี้คือการฝึกฝนวจีสุจริต การพูดที่เป็นจริง การพูดคำที่ไพเราะอ่อนหวาน การพูดคำที่เป็นประโยชน์ การพูดคำที่ทำให้เกิดความสามัคคี การพูดที่สร้างสรรค์ ในชีวิตประจำวัน เราสามารถประยุกต์ใช้ข้อนี้ได้โดย พูดความจริงในทุกสถานการณ์ การไม่นินทาว่าร้ายผู้อื่น การไม่พูดคำหยาบคาย หรือคำที่ก่อให้เกิดความแตกแยก การใช้คำพูดที่สุภาพ อ่อนโยนในการสื่อสารกับผู้อื่น การไม่พูดจาเพ้อเจ้อไร้สาระ การพูดที่สร้างสรรค์ ให้กำลังใจ และเป็นประโยชน์ต่อผู้ฟัง การพูดด้วยเจตนาที่ดี การระมัดระวังคำพูดของตนเอง ไม่ให้เป็นเครื่องมือในการทำร้ายผู้อื่น การฟังอย่างตั้งใจก่อนที่จะพูด ย่อมช่วยให้เราพูดได้ตรงประเด็นและเป็นประโยชน์มากขึ้น ข้อที่ ห้า สุราเมรยะมัตปมาทัฏฐานา เวรมณี งดเว้นจากการดื่มสุราและเมรัย อันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท ข้อนี้คือการงดเว้นจากการดื่มน้ำเมาที่ทำให้จิตใจขาดสติ ขาดความยับยั้งชั่งใจ ซึ่งเป็นต้นเหตุแห่งความประมาท การละเว้นข้อนี้คือการฝึกฝนอัปปมาทะ ความไม่ประมาท การมีสติรู้ตัวอยู่เสมอ การดำรงชีวิตด้วยความไม่หลงลืม ในชีวิตประจำวัน เราสามารถประยุกต์ใช้ข้อนี้ได้โดย งดเว้นจากการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิด การไม่เข้าไปเกี่ยวข้องกับอบายมุขอื่นๆ เช่น การพนัน การเที่ยวกลางคืน การคบคนพาล การผัดวันประกันพรุ่ง การมีสติในการดำเนินชีวิตทุกขณะ ไม่ว่าจะเป็นการกิน การเดิน การนั่ง การนอน การทำงาน หรือการสนทนา การตระหนักรู้ในทุกการกระทำของตนเอง การไม่ปล่อยให้จิตใจเหม่อลอย หรือถูกครอบงำด้วยสิ่งมึนเมา ไม่ว่าจะเป็นสุรา ยาเสพติด หรือแม้กระทั่งอารมณ์ที่รุนแรง การมีสติจะช่วยให้เราสามารถตัดสินใจได้อย่างถูกต้อง และหลีกเลี่ยงความผิดพลาดที่จะตามมา ตัวอย่างจริง มีเรื่องเล่าจากสมัยพุทธกาล เรื่องของอุบาสิกาอุบาสิกาจำนวนมากที่รักษาศีลห้าได้อย่างบริสุทธิ์ทำให้ชีวิตของพวกเขาเต็มไปด้วยความสุขความเจริญ ประสบความสำเร็จในงานงาน มีครอบครัวที่อบอุ่น เป็นที่รักของคนรอบข้าง และที่สำคัญคือมีจิตใจที่สงบ ไม่หวาดกลัวต่อภัยอันตรายใดๆ ขอยกตัวอย่างเรื่องของอุบาสิกาชื่อวิสาขา ผู้เป็นเลิศกว่าอุบาสิกาทั้งหลายในทางให้ทาน แม้ว่าท่านจะมีความมั่งคั่งถึงเพียงนั้น แต่ท่านก็ยังคงรักษาศีลห้าได้อย่างเคร่งครัด ชีวิตของท่านเต็มไปด้วยความสงบสุข มีความกตัญญูกตเวทีต่อบิดามารดา เลี้ยงดูบุตรหลานด้วยธรรมะ ไม่เคยมีความขัดแย้งใด ๆ เกิดขึ้นในครอบครัวของท่าน และเป็นที่พึ่งของคนทั้งหลาย อีกตัวอย่างหนึ่ง คือชาวบ้านป่า กลุ่มหนึ่งที่ตั้งใจรักษาศีลห้าอย่างเคร่งครัด แม้ว่าพวกเขาใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายในป่า แต่ชีวิตของพวกเขากลับเต็มไปด้วยความสุขสันต์ ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อกัน ไม่มีความขัดแย้ง ไม่มีการเบียดเบียนกัน เมื่อมีภัยอันตรายมาถึง พวกเขาก็สามารถผ่านพ้นไปได้ด้วยสติและกำลังใจที่มั่นคง ในยุคปัจจุบันเราจะเห็นได้จากหลายครอบครัวที่ยึดมั่นในการรักษาศีลห้าเป็นหลัก ในการดำเนินชีวิตครอบครัวนั้น มักจะเป็นครอบครัวที่อบอุ่น มีความเข้าใจซึ่งกันและกัน มีการพูดจาด้วยเหตุผล ไม่มีการทะเลาะเบาะแว้งรุนแรง ลูกหลานเติบโตมาอย่างมีคุณภาพ เป็นคนดีของสังคม ข้อคิดและการปฏิบัติ ศีลห้าไม่ใช่กฎเกณฑ์ที่บังคับให้เราต้องปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดจนเกิดความทุกข์ แต่เป็นเครื่องมืออันทรงคุณค่าที่จะช่วยขัดเกลาจิตใจของเราให้สะอาดบริสุทธิ์ เปรียบเสมือนเครื่องมือในการทำสวน ที่จะคอยตัดแต่งกิ่งที่รกชัฏ ให้ต้นไม้เติบโตอย่างแข็งแรง และออกดอกออกผลที่งดงาม การเริ่มต้น หากท่านเป็นผู้ที่เพิ่งเริ่มต้นศึกษาธรรมะ ขอให้เริ่มต้นจากการรักษาศีลห้าเพียงข้อเดียวให้ได้ก่อน
อาจจะเลือกข้อที่ท่านรู้สึกว่าทำได้ง่ายที่สุด หรือข้อที่ท่านรู้สึกว่ามีความสำคัญต่อชีวิตของท่านมากที่สุด เมื่อทำข้อหนึ่งได้แล้ว ก็ค่อยๆ ขยายไปสู่ข้ออื่นๆ การเจริญสติ การมีสติอยู่เสมอเป็นหัวใจสำคัญของการรักษาศีล การที่เรามีสติระลึกรู้ถึงการกระทำของตนเอง ทั้งทางกาย วาจา ใจ จะช่วยให้เรายับยั้งชั่งใจ ไม่ให้กระทำสิ่งที่เป็นอกุศลกรรมได้ การพิจารณาผลของกรรม หากเราหมั่นพิจารณาถึงผลของการกระทำผิดศีล ว่าจะนำมาซึ่งความทุกข์ ความเดือดร้อนทั้งต่อตนเองและผู้อื่น เราก็จะเกิดความละอายใจและเกรงกลัวต่อบาป ทำให้เรามีกำลังใจในการรักษาศีล การทำความดี นอกจากการงดเว้นจากการทำความชั่วแล้ว การหมั่นทำความดีก็เป็นสิ่งสำคัญ การช่วยเหลือผู้อื่น การแบ่งปัน การทำบุญ การสวดมนต์ภาวนา ล้วนเป็นส่วนเสริมที่ช่วยให้จิตใจของเราเบิกบานผ่องใส และมีความเข้มแข็งในการรักษาศีล การละอายและเกรงกลัวต่อบาป หากเรามีความละอายในการทำผิดศีล และมีความเกรงกลัวต่อผลของบาป ก็จะเป็นเกราะป้องกันไม่ให้เราตกไปสู่อบายภูมิ และเป็นกำลังใจให้เราประพฤติปฏิบัติตามศีลห้าได้อย่างมั่นคง การขอขมา หากเราได้เคยกระทำผิดศีลข้อใดข้อหนึ่งไปแล้ว ขอให้เราหมั่นขอขมาต่อพระรัตนตรัย ต่อผู้อื่นที่เราได้เคยล่วงเกิน และตั้งใจว่าจะไม่กระทำผิดซ้ำอีก การขอขมาเป็นการชำระล้างจิตใจให้บริสุทธิ์ และเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดี
การศึกษาธรรมะอย่างต่อเนื่อง การศึกษาพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าอย่างสม่ำเสมอ จะช่วยให้เรามีความเข้าใจในหลักธรรมต่างๆ มากขึ้น และเป็นแนวทางในการประพฤติปฏิบัติให้ถูกต้อง การรักษาศีลห้าเปรียบเสมือนการปลูกต้นไม้ เมื่อเราพรวนดิน ใส่ปุ๋ย รดน้ำพรวนดินอย่างสม่ำเสมอ ต้นไม้นั้นก็จะเติบโตแข็งแรง ให้ร่มเงา ให้ผลิดอกออกผลที่งดงาม ชีวิตของเราก็เช่นเดียวกัน เมื่อเราหมั่นรักษาศีลห้า จิตใจของเราก็จะค่อยๆ สะอาดบริสุทธิ์ สงบเย็น และเต็มไปด้วยความสุข ขอให้ทุกท่านจงน้อมนำเอาหลักธรรมศีลห้าอันประเสริฐนี้ไปประพฤติปฏิบัติในชีวิตประจำวัน ขอให้ทุกท่านประสบแต่ความสุข ความเจริญ มีจิตใจที่ผ่องใส ไม่มีความกังวลใด ๆ มาเบียดเบียน และบรรลุถึงซึ่งพระนิพพานอันเป็นเป้าหมายสูงสุด เทอญ